สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูเบื้องหลังการเตรียมงานร้อยวันของน้องๆเด็ดหนึ่ง ตามไปดูกันค่ะ อ่า คนแรกใครคะ น้องหนึ่งคะทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ กำลังพยายาม
บอกมือให้กล้องเลยค่ะ
ยัดวิดีโอครับ ยัดวิดีโอเข้ามาครับ
งานวิดีโอ
กับการ
เครียดจู
เตี้ยจุงเตี้ยจุกเอสแต่งตัวลักษณะคล้ายอยู่เวรนะคะ
ใช่แล้ว เราหนีออกมาไม่มีเคส
ดีมากค่ะนี่เป็นโอกาสอันดีวิดีโอนี้อาจารย์แคนจะได้ดูด้วยนะคะ อันนี้ล่ะคะ
จำไว้เลยครับเรืออยู่เอง
น้องก๊อฟล่ะคะ
น้องก๊อฟกินอะไรหรือยังคะ
รอซ้อมครับ
รอซ้อม อื
รอนานแล้วครับ
ม
พบกับพวกเธอ
สองคนนั้น
ตอนนี้เขาคิดคิดสคริปต์กันอยู่นะคะท่านผู้ชม
จูจีกันอยู่ครับ
ส่วนสองคนนี้
กำลังจีบกันอยู่ครับ
อ๋อ ดูคลิป ดูคลิปในเรื่องเล่าเช้านี้
น่ากลัวมาก
หมาแมงมุม
เอาเอาน้องอาร์มแล้วกันค่ะน้องอาร์มช่วยฝากอะไรเล็กๆน้อยๆถึงการแสดงวันพรุ่งนี้หน่อยสิคะ โอ้ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน
ตั้งใจมากเลยครับ
มากเลยใช่ไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ
ต้องมาดูให้ได้เลยนะครับ
ตอนนี้รายได้เป็นไงบ้างนะคะ
น้องๆเขาทุ่มทุนสร้างนะคะ production กว่าร้อยล้าน
ก็อ๋อคุณแม่คุณแม่เป็นคนเก็บเงิน คุณแม่จะ
อ๋อค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะ
อยาก ประมาณนี้นะคะ รายได้เพียงพอแล้วใช่ไหมคะ
แต่ถ้าพี่เอกอยากเพิ่มให้ก็ดีนะ
โอ้โห หยุดแค่